จ้าสิพาไปเบิ่งหมอลำไปดูบรรยากาศหน้าฮ้านที่หมอลำบ้านหนองแข้นะคะ ไปดูเขาเล่นขี้ตมกันที่หน้าฮ้านหมอลำกันนะคะ
ไผเขี้ยวผู้นั้นได้ชีหลายก็โม อ้าวมาฟังน้องนนท์ละกันน้องแป้งลีต่อเนาะค่ะเนาะทีมงานหมอลองหมอลำน้องนนท์นะคะเพิ่นมาได้อ่ามาซอยการซอยงานมาดีนะคะอาเรียนเชิญนะคะ
รถหาเดินทางมาหอด
แต่ก็ทีเดียวแถวนี้ <laughs> มาเอาได้มาล่องตมน้ำเด้อ มาล่องตมน้ำเด้อ จะก็เป็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะก็สิมีแม่ค้าแม่ขายมาขายแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้หิวเด้อจ้ะเด้อมีอาหาร ขายเยอะแยะนะคะ จะมาฮอดก็สิคิด คิดว่าสิบ่เล่นตมเด้อจ้ะเด้อ คิดว่าสิบ่เล่นตมนำหมู่ คิดว่าสิรอดอยู่เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ <laughs> ฉันแต่งตัวสวยๆมาฉันสิบ่เล่นตมว่าซั้นฉันว่า ฉันคิดว่าเนาะจ้ะเนาะ จะยังสวยอยู่นะคะ แต่ฉันเต้นไปฉันก็ระวังเด้อจ้ะเด้อ ฉันระวัง <laughs> เขาสิมาเอาฉันไปลงตมเด้อจ้ะเด้อ แต่ฉันก็ระแวงระวังอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ก็ยังสวยกันทุกคนอยู่นะคะ ยังสวยอยู่นะคะ และแล้วก็ไม่รอดนะคะ
แม่นวันที่สิบพ่อกันบ้าน นับถือ นะครับ